เกินคาดหลังสงสัยมากว่า 20 ปี เจมส์ รือรืองดศักษะและทาทายังยัง เฉลยความสัมพันธ์พัฒกลางเวทีแมทไม้ลงนานแล้วแต่ยังขยังงมิตรมิรภาพอันดีงามยิ่งใหญ่สมการรอคอยกับประสบการณ์ครั้งสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ของวงการเพลงไทยเมื่อสองค่ายยักษ์ใหญ่ GMM Grammy และ RS ขนเพลงฮอตฮิตระดับตำนานพร้อมกองทัพศิลปินแนวหน้าจากเมืองไทยมารวมตัวกันในงาน Grammy XRS 90 Anniversary Concert ราวกับหลุดเข้าไปในยุค 90 พร้อมย้อนวันวานไปเมื่อหลายสิบปีก่อนและอีกหนึ่งโมเมนต์ความประทับใจในการโคจรกลับมาเจอกันของศิลปินที่เคยมีกระแสข่าวหวานร่วมกันระหว่างทาทายังและเจมส์ เรือรืงศักดิ์แต่ที่ทำเอากรี๊ดยิ่งกว่าคือความลับในรอบ 20 ปีที่ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรก